สวัสดีครับผมป๊อบจากร้านโอบ s ดีช็อปนะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณลูกค้านะครับขับรถโตโยต้านะครับรีโวล็อกโคปี2021นะครับคันนี้นะครับจากจังหวัดสุพรรณนะครับเข้ามาติดตั้งนะครับสมาร์ทเกีรโอบดีรุ่นลูฟี่เอ็กเอฟนะครับกับร้านโอบ s ดีช็อปของเรานะครับลูกค้าก็เลือกเป็นรุ่นลูฟี่นะครับตัวนี้สามารถนะครับดูค่าอุณหภูมินะครับน้ำมันเกียร์นะครับของตัวรถ รีโว่ร็อกโก2021ได้แล้วนะครับตัวเกีรก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับสามารถดูได้นะครับน้ำคูณน้ำมันเกียร์ AT Oil t e m นะครับราคาต่างๆของรถได้ครบนะครับในรถคันนี้นะครับเป็นโตโยต้ารีโว่ร c o กโกปี2021นะครับรักเสียบก็จะตรงรุ่นของรถนะครับแค่เสียบเข้าที่พอทอปีดีนะครับตรงนี้นะครับเหนือแป้นเบรกนะครับขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับแล้วเก็บสายนะครับขึ้นหาตัวเกตด้านบนได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าตัวเกตใช้งานได้อย่างไรบ้างนะครับ คันนี้นะครับจะติดตั้งนะครับใน t o y o ต้าลีโวล็อกโนะครับก็คือจะมีพิเศษสัหรับเก์ลูฟี่เอนะครับก็คือจะสามารถนะครับดูน้ำพุ่มน้ำมันเกียร์นะครับเอทไอเทมตัวนี้ได้นะครับจะอยู่ที่65นะครับของ t o y o ต้าล็อกโนะครับคันนี้หม้อน้ำจะอยู่ที่85นะครับก็จะดูค่าต่างๆเป็นหน้ารวมแบบนี้ได้นะครับความเร็ววัดรอบนะครับบูตเทอร์โบนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับบูตเทอร์โบ0.3พอเหยียบก็จะขึ้นนะครับว่ากี่ปอนด์นะครับ ก็แสดงนะครับเกียร์อุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะครับ AT Oil Temp นะครับตัวนี้อยู่ที่หกสิบห้านะครับของล็อ c โคนะครับหม้อน้ำอยู่ที่แปดสิบสี่นะครับวนอยู่ที่สิบสามจุดหกนะครับอันนี้ก็จะเป็น Oil p a s e นะครับเป็น Air Flow นะครับเป็นน้ํามันในรางนะครับดันน้ํามันในรางด้วยนะครับสามารถเปลี่ยนหน้าจอได้นะครับโดยการกดปุ่มหลังนี้นะครับก็จะแสดงค่าวางค่าต่างๆได้ครบนะครับใน Toyota สามารถตั้งโลโก้นะครับ Toyota ได้แบบนี้ด้วยนะครับ เกจใช้งานสมูทนะครับไม่ดิเลนะครับตัวนี้นะครับเป็นรุ่นลูฟี่เอนะครับรับประกันให้1ปีเต็มนะครับลูกค้าวันนี้นะครับขับมาจากจังหวัดสุพรรณเลยนะครับมาติดตั้งเกี์ตัวนี้นะครับเพื่อดูค่าอุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะครับของตัวโตโยต้ารีโว่ล็อกคันนี้นะครับเก์ตัวนี้นะครับดูค่าได้ครบนะครับในโตโยต้คันนี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับอยากสั่งซื้อนะครับเกตอบดี D, รุ่นลูฟี่เอตัวนี้นะครับสอบถามเพิ่มเติมมาได้ที่หมายเลข0899695708นะครับขับรถมาที่หน้าร้านอ b บ s ดีชอมีบริการติดตั้งให้ฟรีแบบนี้เลยนะครับท่านใดสนใจทักมาได้นะครับสวัสดีครับ